สวัสดีเด็กๆ และผู้ที่สนใจเรื่องราวของสัตว์ดึกดำบรรพ์นี้นะครับ ในวิดีโอชุดนี้นะครับ เราจะมาพบกันต่อนะครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ร่างมหึมาที่เราเห็นนั้นนะครับ มันไม่ได้กินแฮมเบอร์เกอร์เหมือนในภาพนะครับ มันเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อ นั่นคือ T-Rex นะครับ หรือ Tyrannosaurus Tyrannosaurus เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ เดินได้สองเท้า และขาหน้าหรือระยางคู่หน้านั้น เอาไว้ช่วยพยุงอาหารหรือหาอาหารนะครับ ส่วนเท้าที่ใช้เดินนั้นจะเป็นสองเท้าหลังตามที่เห็นนะครับ มันเป็นไดโนเสาร์ที่มีรูปร่างน่ากลัวนะครับ มีฟันที่แหลมคม และมันเดินส่ายไปมานะครับ น่ากลัว มันอยู่รวมกับไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่โดยส่วนมากนั้นมันจะอยู่ในฐานะผู้ล่านะครับ และบางครั้งมันก็ต่อสู้กันเองนะครับ Tyrannosaurus แปลว่ากิ้งก่าทรราชนะครับ เป็นสกุลหนึ่งของไดโนเสาร์ประเภท Theropod นี่คือโลกที่กำลังร้อนและเป็นอันตรายกับไดโนเสาร์นะครับ บางครั้งมันก็ต่อสู้กันนะครับ อย่างโหดร้าย และโลกก็โหดร้ายกับมันเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนดังลูกไฟอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกนะครับ ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดของไดโนเสาร์ T-Rex นั้นมีความน่ากลัวอยู่ในตัวนะครับ มันมีถิ่นอาศัยทั่วตะวันตกเฉียงเหนือของทวีป